สวัสดีค่ะวันนี้เราพาท่านมาชมบอนสีสวยๆนะคะ ที่สวนบอนสีแม่บัวค่ะ พร้อมกับมารับฟังราคาบอนสีของสวนนี้ด้วยนะคะ ว่าจะมีราคาสักกี่มากน้อยนะคะ ขอเชิญทุกท่านมารับชมรับฟังราคาบอนสีไปด้วยกันค่ะไปรู้สึกโอ้
อันแรงๆนะปล่อยไหมน่ะนะ
อันนี้อันนี้หลวงราชเสน่หาค่ะ
ต้นเออใบใบเยอะเลยนี่สี่ร้อยห้า
ต้นเบ้อเร่อเลย
โอ้
สิบ
ใช่แล้วก็มีหัวด้วยเพราะเรายังไม่เคย
เนาะ
อืม
รื้อ
นี่ไง
สีสวย
เออ
สี่ร้อยห้าสิบหลวงราช
จ้ะ
ลงราเสน่หา
เสน่หา
ใช่ค่ะ
โอ้ย
เป็นฟอร์มกอแล้ว
ฟอร์มกอแล้ว
สวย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 
จ้ะแข็งแรงแข็งแรง
ดูต้นใหญ่เนาะโอเค
ไม่สะดุ้งไม่สะดิ้งเลยจ้ะ
อืม
ใครสนใจเนาะ
จ้ะ
หลวงราเสน่หา
อ่ะ แล้วไอ้นั่นน่ะไอ้ราคาแรงๆดารายอะไรนะ
ดารานพรัตน์
ดารา
<laughs> สามพันห้าค่ะอันนี้อันนี้มีหัวเหมือนกัน
โอ้ยใครสนใจเนาะ
ดารานพรัตน์
อันนี้อันนี้น่าจะปีหนึ่งไม่เคยรื้อเลยค่ะ
สามพันห้า
เหรอ
แต่พวกนี้เขาเป็นบอนแคระเขาจะโตช้า
เอ้าปีปีหนึ่งทำไมเออยังไม่โตเลย
เพราะว่าเขาเป็นบอนแคระเป็นลักษณะเหมือน
ก็โต
อ๋อ
อัปสรสวรรค์เหมือนอะไรเงี้ยค่ะเหมือนนางฟ้าจำแลงเงี้ยน่ะเขาก็จะ
อืม
อ๋อ
เป็นบอนแคระ
อ๋อเขาเรียกบอนแคระใช่ไหมแบบ
อ๋อ
ใช่ค่ะเขาจะอยู่
นี้
เขาโตเขาโตช้า
อย่างเงี้ย เขาแต่เขาก็จะ
อ๋อโชว์
แต่เขาสวย
ลาย
โชว์ลายโชว์สวย
ใช
สว่ย
ใช่ใช่
อืม
อืมแต่เขาแน่นนะไม่
จ้ะ
ถือว่า แข็งแรงเนาะ
เนาะ
จ้ะ
ใบใบแข็งแรงนี่
สวย
นี่อันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้ยังไม่ได้กัดลาย อันนี้ยังไม่ได้กัดลายอันนี้เราก็จะเลี้ยงไปก่อน
อันนี้ก็ เลี้ยงไปก่อนนี่ถ้าเขากัด
ใช่
ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ถ้ากัดเขาจะเป็นอย่างนี้
สวย อืมอันนี้
จ้ะ
สวย
จ้ะ
อืม อันนี้เท่าไหร่นะสามพัน
อันนี้สามพันห้าค่ะ
สามพันห้าร้อยบาท
สมัยก่อนซื้อมาตอนที่มันราคาสูงๆอันนี้เจ็ดพันห้า
อ่า ใช่
เออตอนนี้เราขาย ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอะสมัยนี้แบบว่ามันตกหมดเลยคิดดูชมพูทวีปสมัยก่อนเบบีอ่ะสองหมื่นห้า
อืม สามพัน ห้าร้อย อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เบบีเขาพันกว่าบาทอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่
คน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 ทำบอนก็เอาความสุขทางใจ
ใช่
ค่ะ
จ้ะ
แอบเห็นคุณหญิงทองม้วนใช่ไหมน่ะ
คุณหญิงทองม้วน
แต่ยังไม่ม้วนเท่าไหร่
ยังไม่ม้วนเท่าไหร่
สีชมพูนี่ไงทองม้วนไง
อืม
แต่แปลกมากคุณหญิงทองม้วนเจ้านี้ทำไมเขามีจุดแต้มสีดำเราไม่เคยเห็นเหมือนกันแปลกดี
เออเนาะ ปกติเขาจะ
จากปกติเขาจะไม่มีแต้ม
ขายไหมนี่
ขายค่ะอันนี้ขายสี่ร้อยห้าสิบ
ต้นเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบเออแต่แปลก
กระถางใหญ่
ทำไมเป็นแต้มเขียวเต็ม
แปลกเนาะ
เป็นจุดจุด
มันมีอีกสองอันอันนั้น Spring Pink ค่ะ Spring Pink
นี่ชื่อฝรั่งแท้
สีชมพูถ้าคนชอบชมพู
เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
สามพันห้าร้อย
ไม่ใช่ชื่อชื่อ
ฮะ
หลวง
ดาราน
โอนารา
อะไรนะ
ดารานพรัตน์ค่ะ
นพรัตน์ อืม
นพรัตน์อืม
อันอันนี้ลูกไม้เหรอคะ
อันนั้นลูกไม้ค่ะอันนั้นให้ได้ห้าร้อยห้าสิบใหญ่มากแล้วก็มีลูกด้วย
อ๋อลูกไม้ก็สวย อืม
อืม
เนี่ยจริงๆเราตั้งราคาไว้เก้าร้อยแต่ว่าทีนี้เรามาถึงที่สวนเราให้ห้าร้อยห้าสิบพร้อมลูกค่ะ
อืมถ้าใครสนใจเนาะ
จ้ะพร้อมลูก
ลายเขาก็สวยอยู่
จ้ะมีด่างค่ะมีติดด่าง
อืม ด่าง
มีติดด่าง
ลูกไม้ก็สวย
จ้า
ลูกไม้ถ้าเขานิ่งถึงจะไปตั้งชื่อเนาะ
อันนี้อันนี้เอ่อตะวันชิงพลบอันนี้เพิ่งลงประกาศไปวันนี้เองน่าจะหนึ่งพันสองร้อยบาท
โอ้
อืม
ตะวันชิงพลบเหรอ
จ้ะ
เนาะ
เหมือนกันใช่ไหมสองต้นนะคะ
ไม่เหมือนค่ะอันนี้เป็นลูกไม
อ้าว
อัน้น่ะ
น่าจะมี
อืมอันนี้
มีมีมีเม็ด
อ๋อ
มีจุด
แดง
อ๋อ
จุดแดงแดง
ตะวันชิงพลบจะไม่มีสีแดงปนเลยค่ะแต่มีด่างเขียวนิดนึง
อืม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็มีหลอดกำลังขึ้น
โอ้ถ้าถ้า
อืม
อาจจะอาจจะหลงกันได้นะเนาะ
เนาะ อืม
แล้วพวกเบบีจะมีดวงอำพรแววมายุลาวาสนาดี
อืม อืม ค่ะ
สีเขาสวยนะคะ
อันนี้
จริงๆอ่ะ
อันนี้หนูชื่อวังทองค่ะ
อ้าว
ที่เขาประกวดปีนี้ค่ะ
อ้าววังทองที่
อันนี้คือ
วังทอง
สีแดงๆอ่ะเหรอ
วังทอง จ้า
โอ้โห
อันนี้กัดชมพูหน่อย
อืม
อันนี้คือลิขิตสวรรค์
โอ้
อันนี้คือสีสวยมาก อันนี้คือลิขิตสวรรค์
อืมสวยเนาะ
ดูชื่อเขาอ่ะ
จ้ะ
ถ้า ถ้าไม่มีเจ้าของมา มาบอกชื่อนะก็คงไม่รู้ดอกเพราะว่า
อันนี้ลิขิตสวรรค์
กระดูกดำเนาะพื้นเหมือนเหมือนกับต้นนั้นเลย
สวยนะนี่ เออ
นี่ค่ะ ลิขิตสวรรค์
สองสองสองต้นนี้ก็
ลิขิตสวรรค์กับ กับอะไรนะ
ลิขิตสวรรค์กับวังทอง
วังทอง
วังทองนี่คล้ายๆกันเนาะแต่ว่า
อันนี้ อันนี้จบพระนคร
อืม
อันนี้จะใบเรียวกว่าค่ะ อันนี้ใบเรียวกว่า
อืม
อันนี้จะใบกลมกว่าอันนี้จบพระนครต้นจอมเหลือใบเดียว
ใบเรียว อะไรนะ
จบพระนครเมื่อก่อนนี้เป็นเจ็ดแปดใบเลยค่ะ
จบพระนคร
จบจบนี่บ่
พอผ่า
แมน
จอบอลจบพระนคร พอผ่าไปแล้วน้องก็เลยกำลังฟื้นตัว
แต่เราไม่เคยได้ยินเนาะ
ไม่เคยได้ยิน อืม
น้องกำลังฟื้นตัว
อืม
นี่มีลูกนะคะ มีลูกเนาะ ถ้าใครสนใจก็รอนะคะ
จอมจอมอืม
อันนี้ต้นจอมผ่าไปแล้ว ผ่าไปแล้วโอ้ดูอลังการ
นี่ส่วน อืมอืม
อันนี้คือดวงอำพรที่ว่าลูกแดงๆอะค่ะ
อ๋อโอ้
อันนี้คือดวงอำพร
ดูมีแต่ต้นสวยๆ สีสันสดใส อืม
นี่เราอยากให้ดูพร้อมต้นลูก
อ่า ดวงอำพรใช่ไหม นี่ดวงอำพรนี่ต้นแม่เขานะคะ
อันนี้ต้นลูก
เขาจะเป็น นี่ค่ะ
แม่กับลูกดวงอำพร
แม่แม่กับลูก อันนี้ผ่า
จ้ะ แล้วก็มีมีเบบีดวงอำพรที่ยังยังไม่กัดสีก็มีเต็มเลย
ผ่าแล้ว ต้นเท่าไหร่ลูกเขาเนี่ย
ลูกเขาสามร้อยห้าสิบสองร้อย
สามร้อยห้าสิบสองร้อยนะ
ค่ะ
อืม
มีอยู่สามต้นเนาะ
จ้ะไม่มีอีกเยอะเลยทางนี้ค่ะ
สามร้อยห้าสิบอ๋ออีกเยอะเลย โอเค
แต่ว่าน้องยังไม่กัดสีก็เลยยังไม่เอาออกมา
ถ้าใครสนใจ
อืม
โชว์
ก็ทักไลน์ทักแชทเนาะ
จ้ะ
จะได้ส่งไลน์ให้กันดูเนาะ
อันนั้นสีสีบุรีรัมย์บอกใบยาวๆทำไมเป็นใบยาวดีจัง
ใช่ ศรีบุรีรัมย์ค่ะ ใบยาวอยู่ สวยเนาะ อันนี้อะไรเอ่ยแดงๆเนี่ยไหน
นี่เหรอ นี่น่ะนี่น่ะ
แต่มัน จะเป็นจุดนะเขาคืออะไรอ่ะ มีป้ายไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมีชื่ออยู่เดี๋ยว
ไหน
อยู่ใต้นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
ชื่ออะไรเอ่ย เนี่ยดูใบเขา ท้าวจันทชน
จัน จันทชน
สองพันหนึ่งร้อย
ไม่เคยได้ยิน
ท้าวจันทชน โอ้
อันนี้
แปลกๆเนาะ มีจุดๆๆแล้วก็มีป้ายแดงอยู่นิดหนึ่ง ท้าวจันทชน โอ้โห
อันนี้ต้นอะไรเนาะนี่ เหมือนดาวเพียงดินฉันแท้ แต่ว่าไม่น่าจะใช่
นั่นน่ะมีป้ายอยู่ ป้ายหันไปทาง
หันมาทางนี้แหละแต่มันรก
อันนี้เอา หนุมานพระพามาโชว์ค่ะมีห้
โอ นุ่นูหนุมานเพิ่นมาแล้ว อันนี้ต้นอะไรฮึนี่
อันไหนจ๊ะ
อยู่ในนี่เนี่ยค่ะ เหมือนดาวเพียงดินแต่ว่าไม่ใช่
อ๋ออันนั้นเอ่อองค์หญิงปทุมวดีค่ะ
โอ้
อันอันใหญ่หรือเปล่าคะ
แม่เขาเหรออันใหญ่
ใช่นี่นี่แหละที่ออกเขียว
จาก องค์หญิง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ